สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอิ๋ว ไปตลาดมา <laughs> โอ้ยสาวอิ๋วไปตลาดนัดมาจ้ะพี่น้องสาวอิ๋วไปพ้อผัดมาม่าโอ้ยคิดฮอดสมัยก่อนแฮงอยากกินคือตอนเด็กน้อยจ้ะแล้วก็ไปพ้อกุ้งทอดกรอบกุ้งตัวน้อยๆทอดกรอบจ้ะชุบแป้งทอดสาวอิ๋วก็เลยจัดมาเลยจ้ะ ผัดมาม่ากุ้งกรอบจ้ะพี่น้องมาจ้ะแซ่บๆนำสาวอิ๋ว อ๋ออย่าลืมเด้อจ้ะถ้าผู้ใดสนใจแจ่วสาวอิ๋วสั่งได้เลยเด้อจ้ะแต่มื้อนี้สาวอิ๋วบ่ได้เอามาโชว์เลย บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะผู้ใดอยากนำสาวอิ๋วก็สั่งมาได้ แจ่วบอง แซ่บๆ เผ็ดอ่ะ หวานหวานเผ็ดเผ็ดแน่ ตอนนี้ห้าโมงแลงเอ้ยจะหกโมงแล้วจ้ะ มื้อนี้แดดแฮงแฮง เบิ่งเนาะ แซ่บสมใจอยากเลยจ้ะ กุ้งเขย่าจ้ะเป็นกุ้งเขย่าแบบ คือปลายปีกไก่เขย่าจั่งซี้นะจ้ะสาวอิ๋วเขย่ากับ ผงวิงแซ่บ เข้ากันคักเลยจ้ะ จะสิกินเบิดหรือบ่แต่ว่าสาวอิ๋วเทมาเพื่อความอลังการจ้ะว่าได้หลายแฮง ถ้าบ่เบิดก็ เอาไว้ให้กินต่อเบิ่งหนัง ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่เดะจ้ะ อืม ตัวใหญ่เติบนี่กรอบดีขนาดเลยจ้ะ อืมกรอบดีขนาดเลยจ้ะ กุ้งคำใหญ่โพดอะ <laughs> อืมตัวนี้แฮ่งตัวใหญ่จ้ะ ตอนนี้มืดแฮงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวอิ๋วเปิดไฟหลอดน้อยๆจ้ะส่องเข้ามา ก็เลยแนมเบิ่งว่าบ่ทันมืดปานใด โอ้บ่เบิดจ้ะพี่น้อง สาวอิ๋วซื้อมาหลายแฮงจ้ะสี่ห่อห้าสิบบาท สาวอิ๋วกินไปเบิดประมาณสองห่อนี่แหละจ้ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า